ข่าวที่ทำให้หัวใจแฟนบอลเต้นระรัว GLO Cup สองพันยี่สิบห้า ประกาศชื่อ หก นักเตะ GLO STAR ที่จะทะยานสู่สวรรค์ของเจลีก พร้อมคำรับรองจากเดอะตุ๊กว่าจะมีคนพัฒนาเป็นมืออาชีพ เฮ้ยเพื่อนๆที่รักกีฬาฟุตบอล คุณเคยคิดไหมว่าการค้นหาดาวรุ่งในประเทศไทย สามารถนำไปสู่ความสำเร็จระดับโลกได้จริงๆ นี่คือข่าวที่ทำให้เราตื่นเต้นไม่น้อยเลย เพราะ GLO Cup สองพันยี่สิบห้า ได้ประกาศรายชื่อนักเตะเยาวชน หก คนที่ได้รับเลือกเป็น GLO STAR และพวกเขาจะมีโอกาสก้าวไปสู่ลีกอันทรงเกียรติอย่างเจลีกของญี่ปุ่นเลยทีเดียว และที่สำคัญคือ เดอะตุ๊ก ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการได้การันตีว่าผู้เล่นเหล่านี้มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ฝันกลางวันนะคะแต่มาดูรายละเอียดกันเถอะ และนี่คือจาก ดูที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้น เพราะการพัฒนานักเตะเยาวชนมักจะเต็มไปด้วยความท้าทาย และการถกเถียงกันว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับ GLO Cup นี่คือการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนที่จัดขึ้นในประเทศไทย เพื่อค้นหานักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์โดยเน้นการพัฒนาทักษะและความแข็งแกร่ง ทั้งร่างกายและจิตใจเหมือนกับการเปิดประตูสู่โลกกีฬาใหญ่โตให้เด็กๆที่รักบอลได้แสดงฝีเท้า และเรียนรู้จากผู้ฝึกสอนมืออาชีพยกตัวอย่างเช่นในรุ่นก่อนๆ มีนักเตะที่เริ่มจากทัวร์นาเมนต์เล็กๆแล้วพัฒนาเป็นกองหลังหรือกองหน้าที่โดดเด่นในลีกไทย หรือแม้แต่ต่างประเทศ นี่คือโอกาสทองที่ไม่ควรพลาด เพราะมันไม่เพียงแต่เป็นเวทีการแข่งขันแต่ยังเป็นจุดเริ่มต่อ ห่อหน้าของเส้นทางสู่ความฝันอีกด้วย ตอนนี้มาดูเมนูการนำทางของไทยรัฐออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้กันบ้าง ซึ่งจะช่วยให้คุณติดตามข่าวกีฬาได้อย่างสะดวกสบาย โดยเฉพาะฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นข่าวจากต่างประเทศ หรือในบ้านเรา ไทยรัฐออนไลน์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช โฮม แหล่งข่าวหลักที่อัปเดตทุกเรื่องราว ไทยรัฐมันนี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช มันนี่ ข่าวธุรกิจและเศรษฐกิจ ไทยรัฐช้อปปิ้ง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช ช้อปปิ้ง แหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ ไทยรัฐ plus เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช พลัส ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช คอนเทนต์พิเศษและข่าวลึก ไทยรัฐทีวี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช ทีวี วิดีโอ และรายการทีวี Mirror เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เมียไทยแลนด์ ดอท คอม สแลช ข่าวบันเทิงและไลฟ์สไตล์ ในส่วนของกีฬาที่นี่มีเมนูย่อยมากมายให้เลือกชม หน้าแรก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช จุดเริ่มต้นสำหรับข่าวกีฬาทุกประเภท ฟุตบอลต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล ติดตามลีกใหญ่ๆทั่วโลก พรีเมียร์ลีก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช พรีเมียร์ลีก ลีกฟุตบอลอังกฤษที่ดุเดือด ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash uefa การแข่งขันระดับทวีปยุโรป บุนเดสลีกา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash bundesliga ลีกเยอรมันที่เต็มไปด้วยทีมแข็ง กันโชเซเรียอา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash serie A ลีกอิตาลีที่โรแมนติก ลาลิกา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash la liga ลีกสเปนที่เร้าใจ เจลีก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash เจลีก ลีกญี่ปุ่น ที่กำลังพัฒนาและนี่คือจุดที่ข่าวโกลกับเชื่อมโยงตรงๆนะ ลีกอื่นๆ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash the league สำหรับลีกเล็กๆ ที่น่าสนใจ ตารางคะแนน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football score เช็คผลการแข่งขันได้ทันที โปรแกรมผลการแข่งขัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football program วางแผนดูบอลอย่างชาญฉลาด ดาวซัลโว เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash top scorer ผู้ทำประตูสูงสุดในแต่ละลีก ฟุตบอลไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball ข่าวฟุตบอลในบ้านเรา ฟุตบอลทีมชาติไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash เชงสุข ความภาคภูมิใจของชาติ ไทยลีก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash thai premier league ลีกสูงสุดของประเทศไทย ฟุตซอลไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slashฟุตซอลไทย กีฬาฟุตบอลในร่มที่สนุกสนาน คอร์บอโอเจ็ด เอไซกัป เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash คอร์บอโอขีดเจ็ดขีด เอ ขีดไซขีดกัปทัวร์นาเมนต์ที่เพิ่มสีสันให้ฟุตบอลไทย ตารางคะแนน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football slash thai premier league อัปเดตคะแนนไทยลีก โปรแกรมผลการแข่งขัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football program slash thai premier league ตารางการแข่งขันรายเดือน คอลัมน์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist ความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ บี บางปะกง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash แบงเพคังคอลัมน์ที่วิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง สนามกีฬาแห่งชาติ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash thai underscore stadium ข่าวจากสนามใหญ่ของไทย ไฟสปอร์ต เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fsport กีฬาต่อสู้ที่เร้าใจ มวยไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fsport slash มวยไทย มรดกของไทย มวยโลก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fsport slash boxing มวยระดับโลก กีฬาโลก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport กีฬาอื่นๆ ที่น่าสนใจ วอลเลย์บอล เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash volleyball เกมทีมที่เต็มไปด้วยพลัง แบดมินตัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash badminton กีฬาที่ต้องการความว่องไว มอเตอร์สปอร์ต เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash motorsport ความเร็วและอะดรีนาลีน กีฬาอื่นๆ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash other สำหรับทุกประเภทที่คุณอยากรู้ วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video คลิปไฮไลท์ และเรื่องราวรอบสนาม ไฮไลท์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash highlight มุมเด็ด จากการแข่งขัน เรื่องรอบขอบสนาม เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash รวนกรอกฮอก underscore senam ข่าวลือและเบื้องหลัง ไทยรัฐเล่ากีฬา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash lao underscore killer วิดีโอเล่าเรื่องกีฬา Sport Daily เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash sport underscore daily สรุปข่าวกีฬารายวัน เชียร์ไทยให้กึกก้อง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash ชีไทย วิดีโอเชียร์ที่กระตุ้นจิตวิญญาณ Gallery เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash gallery รูปภาพสวยๆ จากสนามแข่ง และในส่วนวิดีโออีกครั้งเพื่อให้ครบถ้วนเศร้า วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video ไฮไลท์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash highlight เรื่องรอบขอบสนาม เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash รวนกรอบขอบสนาม ไทยรัฐเล่ากีฬา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash และโอคิเล สปอร์ตเดลี่ เอช ที ที พี เอส colon